สวัสดีครับผมนายข้างหลังผมคือ LEAPMOTOR C10 รถยนต์ SUV ขนาดใหญ่ที่ขับดีที่สุดคันหนึ่งครับ ค่าตัว 198,000 บาท ขนาดใหญ่กว่า CRV ใหญ่กว่า CX-8 พร้อมกับพลังงานไฟฟ้าขับได้ไกลถึง 477 NEDC ไฟหน้า Full LED สูงต่ำออโต้ Daytime Running Light อยู่ด้านบน และข้างล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ รวมถึงช่องตรงนี้เป็นช่องจริง ๆ ด้วยครับ มาพร้อมล้อ 20 นิ้ว สีเทาด้านลวดลายซิ่งเอาเรื่องครับ และสัญลักษณ์ LEAPMOTOR อยู่ด้านข้างตัวรถยาวถึง 4.7 เมตร หลังคากระจก มี rack หลังคามาให้และกระจกหลังเป็น Privacy Glass ครับ แบตเตอรี่ขนาด 69 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกล 477 กิโลเมตร NEDC และชาร์จไวสูงสุด 89 กิโลวัตต์ครับ ด้านท้ายแบบ SUV มีใบปัดหลังมาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้าย light bar แนวยาวครับ มีเอฟเฟกต์เวลาปลดล็อกด้วย ห้องสัมภาระกว้างมากครับ มีที่เก็บของด้านล่างมาให้ รวมถึงตรงนี้มีช่องลับเปิดแบบนี้ได้ ภายในกว้างขวางมากครับ เล่นสีน้ำตาล two-tone ช่องแอร์ไฟฟ้าซ่อนอยู่ตรงนี้แนวยาวด้วยมี ambient light ในตัว กุญแจแบบคีย์การ์ดวางตรงนี้ได้เลย ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง ที่เก็บของด้านล่างก็มีมาให้ รวมถึงคนนั่งด้านหลังนะครับ วางแก้วตรงนี้เลยพวงมาลัยขอบตัดบนล่างมีคีย์ลัดปุ่มล็อกรถมาให้ มีหน้าจอคนขับ หน้าจอกลางขนาดใหญ่ UX UI ลื่นไหลพอสมควร และมีตรวจจับคนขับตรงนี้ด้วย ข้างหลังคือกว้างมากครับ มีที่วางแขนมาให้เบาะหลังปรับเอนได้ และมีแอร์หลังมาให้ตรงนี้ด้วย พละกำลังมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง 218 แรงม้า 320 นิวตันเมตรครับ0 100 7.5 วินาทีเท่านั้น